สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาแกะพัสดุตุ๊กตาที่ปอยสั่งซื้อมากันค่ะ อันนี้ของเพิ่งมาถึงเมื่อเช้านี้เลยนะคะ มาเปิดดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นตุ๊กตาน้อง Ryan ของ Kakao Friends เกาหลีนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ เป็นรูปน้อง Ryan กำลังนอนหลับอยู่นะคะ นี่ค่ะ ตัวตุ๊กตานุ่มๆ วัสดุคุณภาพดีมากเลยนะคะ ตัวป้ายแท็กยังน่ารักเลยค่ะ นี่นะคะ เป็นของ Kakao Friends ค่ะ ป้ายแท็กอันนี้น่ารักมากเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวปอยจะเอาตุ๊กตาตัวนี้ไปตกแต่งที่มุมโต๊ะข้างเตียงให้ดูกันค่ะ นี่ค่ะ ปอยก็เอาน้อง Ryan มาวางไว้ที่มุมโต๊ะข้างเตียงตรงนี้นะคะ เอาน้องวางไว้บนหนังสือเหมือนน้องกำลังอ่านหนังสือแล้วก็หลับไปเลยค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ส่วนป้ายแท็กปอยเสียดายไม่อยากทิ้งค่ะ ก็เลยตัดแล้วก็เอามาติดไว้ที่ผนังแบบนี้นะคะ ติดไว้แบบนี้ก็ดูน่ารักมากเลยนะคะ ทีนี้มาดูที่โต๊ะข้างเตียงกันบ้างค่ะว่ามีอะไรบ้าง ทางซ้ายอันนี้จะเป็นโคมไฟจีบนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นหนังสือที่ปอยอ่านอยู่ในช่วงนี้ค่ะ ชื่อหนังสือไดโกะสุดยอดนักจัดระเบียบนะคะ เล่มนี้ก็เป็นหนังสือที่ดีมากๆค่ะ ส่วนคลิปหนีบกระดาษรูป Ryan อันนี้ปอยซื้อจากเซเว่นนะคะ ที่ด้านหลังก็จะเป็นนาฬิการูปก้อนเมฆค่ะ อันนี้บอกได้ทั้งเวลาแล้วก็อุณหภูมิเลยนะคะ ส่วนทางขวาอันนี้จะเป็นแจกันใส่ดอกทิวลิปค่ะ ตัวแจกันอันนี้ปอย ดี ไอ วาย ทำเองนะคะ เคยทำคลิปสอนเอาไว้แล้วด้วยค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็สามารถย้อนกลับไปดูกันได้นะคะ เอามาใส่กับดอกทิวลิปแล้วดูน่ารักดีค่ะ สุดท้ายทางด้านขวาอันนี้จะเป็นโคมไฟอุ่นเทียนนะคะ โคมไฟอันนี้ปอยก็เคยรีวิวไว้แล้วค่ะ สามารถย้อนกลับไปดูกันได้นะคะ ส่วนเทียนหอมที่ใช้อันนี้จะเป็นเทียนหอมของ ikea ค่ะ เป็นตัวแก้วสีเขียวนะคะ อันนี้จะเป็นกลิ่นออกแนวธรรมชาติสดชื่นค่ะ ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับโต๊ะข้างเตียงของปอย ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ